บอสมันมาเกิดแถวนี้บ่อยจังเลยเว้ย เอาดิ ลำกันสักหน่อยเอาดิโอ้โหของตกตึงๆมา
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop LINE at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
โยซาบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือนะครับที่มีชื่อว่า The Ragnarok นะคนดู เฮ้ยโอ้โหของโตโคตรดี บ้ากะโอ้โหรัวๆเลยครับเกมรัวๆเฮ้ยเอาว่ะนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมว่าแนวอ่าเก็บเวลประจนภัยนะท่านผู้ชมนะหรือว่า mmorpg นั่นเองนะท่านผู้ชมเออสมัยก่อนนะครับเกมนี้นี่โคตรดังนะครับในปี สองพันสอง นะแล้วก็มีออกมา หลายเวอร์ชันนะท่านผู้ชมนะเออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับมันเป็นเวอร์ชัน The Ragnarok นะท่านผู้ชมนะเป็นเวอร์ชันแบบว่าสไตล์ภาพคลาสสิกแล้วมีให้เล่นบนมือถือนะท่านผู้ชมนะอันนี้มีให้เล่นเฉพาะมือถือนะทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมเล่นบนอ่า BlueStacks นะท่านผู้ชมนะก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคนดูอย่างหล่ออย่างที่มาเราจะไปทำ quest สักหน่อยล่ะกันนี่ มีระบบรีเวลด้วยนะเกมนี้คนดูสนุกนะครับก็มีคนเล่นเยอะอยู่นะ มาเว้ยมาเว้ย ไปดูป่าทางนั้นตอนเหนือของป่ากันดีกว่าบ้ากะ เอาละเดินไปก่อนนะครับตอนนี้ นี่ก็เกมมามีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูเดี๋ยวผมแปะไว้ให้เนาะอืม นี่ผมซื้อบงซื้อบัฟมาด้วยนะท่านผู้ชมนะ very good ดูทางด้านป่าทางด้านตอนเหนือเหรอโอ้โหไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เดินไปก่อนนะครับตอนนี้ไม่มีบีวิงเหรอวะ ดูของนี่ นี่ไงมีอยู่นะ ปึ๊บอ้าว ผมดูแป๊บหนึ่งนะผมกดเพิ่มของดีกว่า อ่าอันไหนวะ ไอเทมใช้งาน แถบค่าทางลัดเดี๋ยวแป๊บนึงผมหาบีวิงมาใส่ก่อน ไหนวะนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเคลากไอเทมมานะครับตรงนี้ นี่เป็นใช้งานกลับ อ่า บีวิงก่อน โอเค ไปครับ อันนี้ไปหาแบบเบาะแสทางป่าตอนเหนือนะทุกผู้ชมนะ นี่ quest นะที่ผมกำลังไปทำอยู่นะตอนนี้ มาดูป่าตอนเหนือนี่ จะบอกนั้นต้องเข้า warp เอ้ยแล้วผมควรซื้อ B wing ไว้อยู่นะท่านผู้ชมนะจริงๆอ่ะ ชื่อวิงวิงไม่ใช่ B wing ดู shop ก่อนนี้อ่าเซนนีนี่ไงวัสดุ หนึ่งนะ wing นี่ไง wing fly wing นะ สักร้อยอันโอ้โหไปแพงเกินไม่ไม่ไหวไม่ไหว อันละสามพันเซนนีเลยเหรอวะ มีเงินแค่สอง M กว่าอยู่เลยคนดูดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ดิ อ่าซื้อสักห้าสิบแล้วกันนะคนดูนะ แสนห้าโอ้กูจะรั่ว ตรังกูไปแล้ว นี่เพิ่มนี่ เอส ที อาร์ นี่เห็นไหมเพิ่ม string โอเคอ่าผมจะ ซื้อมันสักสิบอันแล้วกัน อ๋อไปอ๋อไม่ใช่มันเป็น stamina นี่มาคนดูไม่ใช่ไม่ใช่ นี่มียา มีอะไรมีการ์ดอะไรใส่ด้วยนะท่านผู้ชมนะซื้อได้นะของพวกนี้ ผมกำลังมาเดิน quest อยู่ อืออ้าว แล้วมันเดินมันทำไมวะ เฮ้ คนดูมันเดินไปนู่นเอ้ามันเดินไปนู่นมันก็ถูกแล้วนี่ <laughs> ผมไปกดออกทำไมอ่ะ นี่มีคนแบบพิมพ์อะไรเยอะแยะเต็มเลยนะท่านผู้ชมนะนี่ทำรายการนี่เห็นไหม เวสนี่เห็นไหมพิมพ์ค้นหาพิมพ์คุยกันได้นะครับเกมนี้นะสนุกอยู่นะ อันนี้ก็เล่นเรื่อยๆนะครับคนดู เหมาะสำหรับคนแบบว่าเอ้ยอยากเล่นแล็กบนมือถือว่ะแต่อยากได้สไตล์ภาพแบบว่ากราฟิกแบบเก่าๆสักหน่อยอันนี้ก็อันนี้ก็ใช้ได้อยู่คนดู เอาหน่อยเอาหน่อยมีระบบ up level ด้วยนะ up skill เนี่ยผม up skill โชว์ก่อน up status ก่อนนะ นี่ นี่ constant damage นี่ ranger bus นะ นี่เลยละกัน ปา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 แรงๆคนดู inventory เนี่ยใส่ของได้นะ อันนี้อะไรอันนี้เราก็ปรับได้นะครับสลับ นี่ skill นะครับ อันนี้แนะนำก็เอา blast นี่ damage เนี่ย นี่ เย้ เบิ้ลแรงอยู่คนดูบอกเลย สายนี่ โอ้เดินไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยผมรีเอ stat ผมต้องเอาตัวไหนวะ ดูดิเนี่ย Ranger Blast ใช้ทักษะด้วยความเชี่ยวชาญเพื่อสร้างระเบิดมหาศาลนี่เนาะ อันนี้อ่าใช้ A อ่า attack speed นะ attack speed damage นะ นี่และรวดเร็วในการต่อสู้นี่นะตีอันนี้เมื่อกี้นี่อัพนี่อัพตีเร็วแต่ผมอัพอัพตีแรงไว้ละนะท่านผู้ชม เว้ยมันเดินไปแน่วะ quest นี้ เพื่อนเดินไปไหนอ่ะ เว้ย เดินไปไหนวะอ้าวมันเดินไม่มันเดินวนมาทำไมวะ คนดูงงนะ เดินวนมาตรงนี้เหรออ๋อเดินวนมาข้างล่างนะทุกผู้ชมนะ ค้นหาตำแหน่งเสียงเนี่ย เอาเว้ยเอาเว้ยเดินดูก่อนละกัน ติเกนิโจโปโกโมโกเวโก อ๋อนี่ไงเจอแล้ว รับของรับของค้นหาของก่อน มีอะไรสวยเออหนึ่งพันห้าร้อยเทนีไปกลับไปคุยต่อครับ Very good ไหนไปไหน คุยกับไอ้ตานี่นี่ โอเค เรียบร้อยครับ คำเตือนของคนนำทางนี่ quest โคตรเท่ โอเค ไปกดใช้ของครับ บอสแม่งมาอีกแล้วแถวนี้ บอสมันมาเกิดแถวนี้บ่อยจังเลยเว้ย เอาดิ ลำกันสักหน่อยเอาดิโอ้โหของตกตึงๆมา สวย เก็บของหน่อยดิ อันหนึ่งผมกด quest ก่อน วิ่งตาม quest เราสามารถกด quest ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ยังรอยังตรึง เออตัวเรามันเท่จังเลยวะคนดู อันนี้เป็นแบบเล่น quest ได้ที่จริงเราไม่ต้องเล่น quest ก็ได้นะเราไปยืนเก็บเวลชิวๆเลยก็ได้นะ ผมเล่น quest สักหน่อยละกันคนดู เผื่อมันได้ของดีๆอะไรดีๆนะ เดิน quest เดิน quest เขาเรียกเดิน quest สวย รวบรวมหนู การ์ดหนูขาวโอเค เฮ้ย โอ้ตัวเราแม่งเบิ้ลแรงจังวะเบิ้ลเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้ โอ้สองพันสองว่ะได้อยู่ เอาเรื่องจัดนี่นี่ ตีมอนเราก็ขายนั่นได้นะท่านผู้ชมนะได้เงินนะครับ แล้วก็สามารถขายได้นะเอาของไปขายได้นะในร้านอะไรพวกนี้นะครับ นี่เดรี่ของนะโอ้ของรายวันนี่ว่าคนดู เนี่ยของรายวันนะซื้อได้นะ นี่ห้าเหรียญสิบซีนี่สิบเคนะ ไม่มีสักเหรียญเลย เฮ้ยโอ้โหของดีนะนี่หน้ากากอนามัย นี่เข้าไปขายของนะกดตัวนี้แล้วกดขายได้นะนี่ของอะไรที่เราไม่ไม่อยากได้นะนี่คอมมุงคอมมอนเนี่ย ขายได้ขายได้คนดูของพวกนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมเราเลือกมาขายอะไรเงี้ย อะไรเงี้ย ของ monster อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออหุ้ยอันนี้ขายได้ราคาดีสวยขายเลย กดใช้ โอเค quest เสร็จแล้วนะครับ มีอาโคแถวนี้ด้วยเหรอวะ เออเอ้ยเมื่อกี้นี่เห็นการ์ดตก <laughs> เอาหน่อยเอาหน่อยกับจัดอ่าสไตรเนอร์เหรอ การ์ดการ์ดอะไรอัลบั้มการ์ดโอเคคืออะไรวะ จัดเก็บอะไรคือไป ใช้ คืออะไรอ่ะ โอเคเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ กลับก่อนครับตอนนี้ มาส่ง quest นะครับ จริงๆเราไม่ต้องเล่นตาม quest ก็ได้นะท่านผู้ชมนะ แต่ผม <coughs> เล่นน้ำหน่อยผมมันได้ของดีๆอะไรไปไว้ใช้นะ Good boy นี่คนข้างวิชาการนี่นักวิชาการบ้า คุยกับโนเอลนี่อันนี้เป็นเป็นอ่า map หลักแล้วนะท่านผู้ชมนะ เย่ สวยครับ ทำอะไรต่อเลย เราสามารถซื้อของจากตลาดได้ด้วยนะนี่แม้มันจะมี market ตรงนี้นะครับหาดูของอะไรพวกนี้นะโอ้ยธนูแม่งธนูเวลหกสิบใส่ เกราะป้องกัน weapon นี่ ถ้าใส่ของดีๆได้นี่แหลมเลยนะสี่ร้อยห้าสิบไปหรอวันนี้ โอ้ damage โอ้โห damage เป็นหมื่น นี่มาจากไหนนี่แต่มันใส่ได้เลเวลเท่าไหร่นี่ ดีไฟเลเวลศูนย์โอ้โห โอชื่อบู อะไรอ่ะ มันให้ใส่เวลเท่าไหร่วะ มันฟาร์มหาเอาก็ได้หรือเปล่าคนดูของพวกเนี้ย แป๊บนึงนะผมดูธนูก่อนเลย ธนูแม่งโคตรดีอะ ไม่มีขายเอ้ยอะไรวะเอาอันที่มันมีขายดิ เนี่ยธนูแม่งดีจัดเลยเนี่ย กำลังขายอยู่สี่เนี่ย นี่เพชรมันจะมีเงินนะเงินเซนนีเงินอ่ะเพชรแดงเงินเพชร ปกตินะท่านผู้ชมนะโอ้โหแต่นี่มันเป็นเวอร์ชัน test นะเพราะฉะนั้นผมใส่ของแม่งโหดๆเลยเลเวลหกสิบหรอ โอเคเลเวลหกสิบใส่ได้จบแล้ว แล้วค่อยไว้ทีหลัง <coughs> ไป warp ก่อน กลับไปส่ง quest นะท่านผู้ชมนะ วิว โอเค คุย quest คุย quest ตึงๆ อ่าข้ามหมดโฆษณาก่อน โอ้ quest นี้แม่งเดินวนไปวนมาว่ะ เนี่ยไอผมลงเนี่ยเป็น อี เอ็กซ์ พี buff นะท่านผู้ชมนะเอฟเฟกต์เนี่ย ใส่ของได้นะนี่ แบบเวลาเราแบบไปฟาร์มไปอะไรเงินมันจะคูณสองคูณสามอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละคนดู พิธีพยากรณ์โอเคเฮ้ยมันให้เราทำอะไรนักหนาวะเคสพวกนี้รีรอโอเค มาครับ คำพูดของพระเจ้า บ้ากะ ผมไปหาฟาร์มดีกว่านะอย่างนี้ เย่ผมต้องมาไล่ทำ quest แล้วเนี่ยคนดู พูดคุยกับกษัตริย์ นี่ The Kings เย่เอาอ่ะเธอมีแต่เธอในหัวใจ โอเค ไปครับคอนเทรล่า เฮ้ยผมดูของก่อนดิ มีแต้มมาใหม่นี่ นี่ลงลง อัปเกรดได้ไหมวะคนดูไอ้ตัวเนี้ยผมยังไม่เปิดใช้ยาเกียรติยศให้ใช้เลยว่ะดูก่อนนี้เลื่อนดูก่อน เติมเงินสะสมอะไรนี่เปิดใช้งานเนอะเปิดใช้งานได้เลยโอเคบวกวิทหนึ่งเปิดใช้งานครับสวย ใส่โนวิดก่อนอันนี้ใส่บนหัวนะมันจะแบบเปิดเปิดได้ไหมบางอันจะแบบโอ้โหใช้แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดาวหมุงดาวมีอะไรเลเวลสูงสุดอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดาวโจรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม เฮ้ยเดี๋ยวแรกนะล็อกเฮ้ยอันนี้ใช้ได้ไหมนี่ กิจกรรมปฏิบัติการ กิจกรรมกิจกรรมปฏิบัติการนี่ buff รายวันเหรอ รับ buff รายวันโอเค ขอบคุณ รับก่อนรับก่อนสวยครับ ไป นี่ โอ้เบิ้ลแรงอยู่นะตัวเราพันแปด พิกกี้มันเวลเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเหรอ ทำความสะอาดพิกกี้ที่โชคร้าย เนี่ยผมควรอัพนี่อย่างเงี้ยดูใส่การ์ดดิเนี่ยใส่ได้ไหม โอเคใส่เลยแล้วกันยืนยันการใส่อาวุธ จริงๆผมเปลี่ยนดอกธนูก็ได้นะท่านผู้ชมนะแต่มันจะเปลืองเปลืองเซนนีหน่อยนะนี่ นี่ใส่การ์ดอะไรได้ แต้ม skill เหลือหกประเภทที่แนะนำนี่เลือกเลย เย้ ผมควรไปนั่งฟาร์มนะแต่จริงๆคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาฟาร์มก่อนดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเรากดดูได้เฉย วาร์ปก่อน ดูโลกก่อนนะโลกโลก อืมโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า The Ragnarok นะท่านผู้ชมนะเออไปโหลดเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมีในส่วนของ iOS Android แล้วก็เป็นเซิร์ฟไทยนะมีภาษาไทยด้วยนะครับสำหรับวันนี้บิ๊กโก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรเติง